ขนมเปี๊ยะส้มมงคล สูตรแป้งชั้นเดียว สาธิตการอบให้ดูทั้งเตาอบ หม้ออบลมร้อน และหม้อทอดไร้น้ำมัน ไส้ด้านในคือไส้ถั่วกวน ไข่แดงเค็ม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย การทำตัวแป้ง นำน้ำ 45 ml ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปครึ่งช้อนชา คนจนกระทั่งเบกกิ้งโซดาละลายหมดแล้วพักไว้ก่อน นำแป้งเค้ก 260 กรัม หรือ 2 ถ้วยตวง ผงฟูครึ่งช้อนชา ร่อนลงไปในชามผสม ทำหลุมตรงกลางไว้ จากนั้นใส่น้ำผสมเบกกิ้งโซดาลงไป ตามด้วยนม 60 ml นมที่ใช้ใช้นมกล่อง นมขวด หรือนมโรงเรียนก็ได้ นมข้นหวาน 90 กรัม เกลือ 1 หยิบมือ เนยจืดที่ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งนิ่มแล้ว 30 กรัม แล้วก็สีผสมอาหารสีส้มตามชอบ ตัวสีใส่แค่นิดเดียวก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวตอนนวดแป้งถ้าสีซีดเกินไปค่อยเติมสีผสมอาหารเพิ่มได้ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ใช้มือลงไปช่วยรวบแป้งให้รวมตัวเป็นก้อนเดียวกัน กวาดเอาผงแป้งที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาให้หมด จากนั้นนำแป้งไปนวดเป็นเวลา 10 นาที ใช้มือนวดได้เลยนะคะ แป้งตัวนี้จะนวดค่อนข้างง่าย เมื่อกี้ป้าแอบหยดสีผสมอาหารเพิ่มลงไปนิดนึงนะ ตัวแป้งถ้านวดแล้วรู้สึกว่าแฉะเกินไป สามารถเติมแป้งเค้กเพิ่มได้เล็กน้อย ถ้ารู้สึกว่าแห้งเกินไปสามารถเติมน้ำเพิ่มได้เล็กน้อย หลังนวดแป้งที่ได้จะมีความเนียนขึ้น นุ่มขึ้น แล้วก็ไม่แฉะติดมือ รวบแป้งเป็นก้อนกลม จากนั้นหาอะไรคลุมแป้งนะคะ แล้วพักแป้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นเป็นเวลา 1 ชั่วโมง ถ้าใครจะเก็บข้ามคืนให้เอาไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้นะ ถัดมามาเตรียมไข่แดงเค็มสำหรับใส่เป็นไส้ด้านในกัน นำไข่แดงเค็มยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ชอบมา ตัวนี้ป้าซื้อมาจากแมคโครนะคะ แพ็คนี้ 200 กว่าบาท นำไข่แดงเค็มมาเรียงใส่ถาด จะใช้กี่ฟองนี่แล้วแต่เรานะคะ 1 สูตรเนี่ยมันจะได้ขนมเปี๊ยะออกมา 25 ชิ้น ต้องคำนวณเอาเองนะคะว่าจะใส่ไข่แดงเค็มแค่ไหน บางคนเปี๊ยะ 1 ลูกใช้ไข่แดงเค็มครึ่งฟอง ใช้ไข่แดงเค็มเศษ1/4ฟอง แต่สำหรับป้าป้าใช้เศษ1/8ฟอง เมื่อคำนวณไข่แดงเค็มที่จะใช้ได้แล้วเนี่ย ก็เอาไข่แดงเค็มไปอบในเตาอบที่ 170 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 นาที หรือจะนำไปนึ่งบนน้ำเดือดใช้ไฟแรง 10 นาทีก็ได้ ไข่แดงเค็มป้าที่เห็นเยอะๆนี่เพราะว่าป้าอบเผื่อไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะคะ เมื่ออบไข่แดงเค็มเสร็จแล้วพักไว้ก่อน ต่อที่การทำไส้ถั่วกวน นำถั่วเขียวเลาะเปลือกแบบนี้มา 250 กรัม ล้างถั่ว 3-4 รอบจนกระทั่งน้ำล้างใสไม่มีสี เทน้ำทิ้ง นำถั่วที่ได้เทใส่หม้อ เติมน้ำลงไปให้พอท่วมถั่วอันนี้กะกะเอานะคะ ต้มถั่วด้วยไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนจนกระทั่งถั่วนิ่ม การทำถั่วให้สุกมีหลายวิธีนะคะ ใครถนัดนึ่งก็เอาไปนึ่งได้นะไม่ว่ากัน ในระหว่างที่ต้มถ้าถั่วยังไม่นิ่มแต่น้ำแห้งแล้วสามารถเติมน้ำเพิ่มได้ทีละน้อย ป้าใช้เวลาในการต้มถั่วไปประมาณ 20-25 นาทีได้ วิธีเช็คว่าถั่วนิ่มหรือยังก็ให้ตักถั่วขึ้นมาเล็กน้อยแล้วลองบี้ดู ถ้านิ่มๆบี้ง่ายแบบนี้ก็ปิดเตา นำน้ำตาลทราย 200 กรัม หรือเศษ 2/3 ถ้วยตวงกับ 3 ช้อนโต๊ะเทใส่เครื่องปั่น นม 250 ml ใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้ ตามด้วยถั่วที่ต้มแล้ว แล้วก็เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา ลืมกดอัดตอนใส่เกลือนะคะ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดไปปั่นจนกระทั่งเนียนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน เทส่วนผสมที่ปั่นแล้วลงกระทะ กวนถั่วด้วยไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนจนกระทั่งถั่วแห้งร่อนจากกระทะแล้วก็ไม่ติดพายยาง ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเมื่อยแขนมากๆ ป้าใช้เวลาในการกวนถั่วไปประมาณ 30-40 นาทีได้ อันนี้เกือบได้ที่แล้วนะคะ แต่ว่ายังติดพายยางอยู่ อันนี้ได้ที่แล้วนะคะ แห้งร่อนจากกระทะแล้วก็ไม่ติดพายยาง นำถั่วที่กวนได้พักใส่ชาม ทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ในระหว่างที่พักให้เย็นเนี่ย เอาผ้าขาวบางมาคลุมไว้ด้วยก็ดีนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ถั่วแห้ง เมื่อเย็นสนิทแล้วนำถั่วที่ได้มาแบ่งออกเป็น 25 ก้อน แต่ละก้อนหนักประมาณ 30-31 กรัม น้ำหนักตรงนี้ไม่เป๊ะนะคะ เพราะแต่ละคนกวนได้แห้งมากแห้งน้อยต่างกัน ถั่วติดเครื่องปั่นมากน้อยแตกต่างกันนะคะ แนะนำว่าให้เอาถั่วที่กวนได้ชั่งน้ำหนักแล้วจับหารด้วย 25 นะ เพื่อความชัวร์ พักถั่วที่ได้ไว้ก่อน ถัดมานำไข่แดงเค็มที่เราอบหรือนึ่งไว้แล้วเนี่ยมาผ่าแบ่งให้ได้ขนาดที่ต้องการ จะผ่าแบ่งครึ่งแบบนี้ หรือจะผ่าแบ่ง 4 แบบนี้ หรือจะหั่นแบ่ง 8 แบบนี้ก็ได้ เลือกเอาเองนะคะ คิดและคำนวณต้นทุนดู จากนั้นนำถั่วมากดแผ่ออก วางไข่แดงเค็มลงไป ใช้ถั่วห่อไข่แดงเค็มให้เรียบร้อย คลึงให้กลม ทำจนครบทั้ง 25 ก้อน แล้วก็พักไว้ก่อน การเตรียมไข่สำหรับทาหน้าขนม ใช้ไข่แดง 2 ฟอง น้ำ 3 ช้อนชา สีผสมอาหารสีส้มตามชอบ คนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน ระหว่างที่พักไว้เนี่ยหาอะไรปิดด้านบนด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะแห้ง นำแป้งที่เราพักไว้มาแบ่งออกเป็น 25 ก้อน แต่ละก้อนหนักประมาณ 19-20 กรัม จับแป้งที่แบ่งแล้วเนี่ยมารวบ แล้วก็คลึงกลม หงายแป้งด้านที่ไม่สวยขึ้นแล้วรีดแป้ง ตอนรีดให้เน้นรีดที่ขอบแป้งนะคะ ให้แป้งตรงกลางเนี่ยมันหนากว่าขอบ แล้วอย่ารีดให้กว้างมากไม่อย่างนั้นห่อออกมาจะไม่สวยเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดู รีดเสร็จแล้ววางไส้ลงไป ดึงแป้งขึ้นมาห่อไส้ให้เรียบร้อย คลึงให้กลม นำไม้จิ้มฟันหลายๆอันมามัดรวมกัน แล้วจิ้มลงไปที่แป้งนะคะ ให้มันขรุขระขรุขระเหมือนผิวส้ม ถ้ามันเสียทรงก็ใช้ฝ่ามือช่วยจัดแต่งทรง นำไม้เสียบลูกชิ้นมากดที่ด้านบนให้มันเป็นแฉกนะคะ จะกด1ทีไม่ได้1ทีไม่สวย2ที3ที หรือ4ทีก็ได้แล้วแต่ชอบ เอาไม้เสียบลูกชิ้นจิ้มสีผสมอาหารสีเขียวแล้วเอาไปจิ้มที่ด้านบนของผลส้ม ส้ม2ลูกนี้ใช้ไส้เท่ากันแป้งเท่ากันแต่ดูขนาดไม่เท่ากันเพราะว่าอันขวาเนี่ยปั้นแล้วก็คลึงกลมใช่ไหมแต่ว่าอันซ้ายเนี่ยค่ะปั้นคลึงกลมแล้วก็กดให้แบนลงเล็กน้อย ชอบทรงแบบไหนก็จัดไปนะคะ ถ้าใครอยากให้ส้มเนี่ยมันมีแต้มสีเขียวๆให้นำผ้าขาวบางหรือฟองน้ำมาจุ่มสีผสมอาหารสีเขียวแล้วเอาไปแปะเบาๆที่ด้านบนของผลส้มป้าไม่อยากตัดผ้าขาวบางนะคะ ขออนุญาตใช้ทิชชู่สำหรับซับมันอาหารมาแปะให้ดูแทนนะ สีเขียวที่ป้าใช้ตัวนี้เป็นสีเขียวแก่ ตัวส้มเนี่ยถ้าใครไม่อยากใช้ไม้เสียบลูกชิ้นมากดให้มันเป็นแฉกก็ได้นะคะ อย่างอันนี้ป้าก็ไม่ได้กดแฉกเห็นไหม ก่อนนำขนมไปอบดูรูปนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารีดแป้งกว้างเกินไปตอนที่จะใส่ไส้ ขนมที่อบได้มันก็จะเป็นทรงยาวๆเหมือนลูกส้มด้านขวานะคะ เพราะว่าแป้งมันจะมากองที่ก้นขนมเยอะ ทรงก็เลยจะดูไม่ค่อยกลม สำหรับการอบนำขนมที่ปั้นเรียบร้อยแล้ววางเรียงบนถาดที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ นำขนมเข้าอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้วใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม อบขนมที่ 170 องศาเซลเซียส 12 นาที นำขนมออกมาจากเตาอบแล้วนำไข่ที่เตรียมไว้มาทาที่ผิวส้ม 2 รอบ โดยเราจะทารอบแรกไปก่อนนะคะ ทาจนถึงชิ้นสุดท้ายแล้วค่อยวนกลับมาทาชิ้นแรกใหม่อีก1รอบ ทาเสร็จแล้วนำกลับเข้าไปอบที่ 170 องศาเซลเซียส 8-10 นาทีหรือจนกระทั่งไข่ที่ทาไว้แห้ง ถ้าใครจะอบด้วยหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันให้นำขนมเข้าอบในเครื่องที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว อบที่ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 12 นาทีก่อน จากนั้นนำออกมาทาไข่นะคะ สัก2รอบ แล้วก็นำกลับเข้าไปอบอีกประมาณ 6-7 นาทีหรือจนกระทั่งไข่ที่ทาไว้แห้ง เมื่ออบเสร็จแล้วพักให้เย็นสนิทรองด้วยกระทง ใส่กล่อง4ช่องแบบนี้ก็น่ารักดี หรือจะแพ็คแบบชิ้นเดียวใส่กล่องเบอร์นี้ก็สวยดีจ้า มาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้งขนมเปี๊ยะ 1 สูตร 38 บาท 52 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบไข่ที่ใช้ทาหน้าขนม 11 บาท 70 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบไส้จะอยู่ที่ 76 บาท อันนี้คิดจากไส้ไข่แดงเค็มเศษ1/8ฟองต่อขนม 1 ชิ้น ต้นทุนแป้ง ไส้ ไข่ที่ใช้ทาหน้าขนม 1 สูตรจะอยู่ที่ 126 บาท 22 สตางค์ 1 สูตรทำขนมได้ 25 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ 5 บาทกับ 5 สตางค์ ต้นทุนในส่วนนี้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าแพ็กเกจค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นนะคะ ทำแล้วป้าทดลองเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 3 วันนะคะ นานกว่านี้ไม่ได้ทดลองเพราะว่ากินหมดก่อน